โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาออกผจญภัยอีกนะครับก็วันนี้ว่าจะไปโซนนี้นะครับนี่โซนร้อนตรงนี้นะครับว่าเพื่อจะมีตัวอะไรที่มันแบบใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนมากน่าจะเป็นตัวไฟนะที่ว่าเราจะได้ใช้งานบ่อยๆนะครับเพราะว่าตัวไฟมันจะ <coughs> หลอมนะครับส่วนมากมันจะจับมาหลอมเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าดีนะตอนนี้ผมยังขี่เจ็ตดราก้อนยังไม่ได้นะครับก็จะเอาไอ้ พวกตัวเล็กๆเนี่ยไปฟาร์มเวลก่อนเนาะ เอาให้มันได้ <coughs> ได้เต็มสักหน่อยครับเผื่อเอาไว้สำรองอะไรอย่างนี้นะ ก็เจ็ตดราก้อนเนี่ยผม <coughs> เจ็ตดราก้อนเนี่ยผมเอาไปแล้ว มันก็ไม่ได้อะไรไปก็ได้เนาะ บางทีเผื่อได้ใช้นะครับเผื่อไปเจอแบบหนักๆดูดิว่าจะเก่งเหมือนตอนที่เราสู้หรือเปล่านะ ไอตอนเราก็จะฆ่าได้นะครับไปเดี๋ยวไปกันเลย <coughs> ผมจะไปโซนนี้แหละ ขึ้นทางนี้เลย จริงๆถ้ามีที่ขี่อ่ะผมว่าน่าจะโอเคอ่ะ มันขาดอยู่เท่าไหร่วะ3ใช่ไหมของผมมันขาดอยู่3นะครับ เนี่ยมันใช้5นะครับ ใช้5อัน เราต้องหากล่อง ผมว่าน่าจะต้องเป็นกล่องในถ้ำอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ต้องหากล่องที่มันแบบอยู่สูงๆอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยสูงๆแบบเนี้ย บางทีมันก็จะมีกล่องให้นะครับต้องน่าจะประมาณนั้นแหละเพราะว่า เรามันไม่มีอะไรไง ตอนนี้ขาดอย่างหนักเลย ผมอยากไปโซนนู้นน่ะ <coughs> แต่โซนนู้นไม่มีอะไรแล้วนะครับโน่น แถบนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็จะมีแค่นิดๆหน่อยๆ วันนี้มาดูว่าจะได้ตัวบอสหรือว่าได้อะไรบ้างนะครับ ใจอยากได้พวกไฟนี่แหละไปฟาร์มไอเทมนะครับ <coughs> ต้องขึ้นที่สูงๆอ่ะเราต้องการกล่องนะครับตอนนี้ อ้าวใครอ่ะเหมือนจะมีปัญหากับงาน น่าจะขุดแร่หรือเปล่าครับตรงนั้นไม่ได้ไปเอาแร่เลยเนาะ ผมขาด เพราะว่ายังใช้งานฟาร์มแร่อยู่แล้ว <coughs> เอาลิปมังก่อน เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขามี อะไรหรือเปล่าครับ เหมือนจะเห็นต้นไม้นะใช่ไหม ต้นไม้ส่วนมากก็เป็นอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ใครเนี่ยใครเนี่ย <laughs> ใจเย็น มีคนเฝ้าด้วยเหรอ อวัยวะไฟครับ โอ้โหร้อนด้วย ลงน้ำก่อนได้ไหม โอ้ดีนะมีน้ำ ไอเราก็ทนร้อนตั้งนานนะครับ ตอนนี้ผมทำปืนเจ้านี่มานะเป็นเครื่องยิงจรวดนะครับก็ ผมลองยิงไปแล้ว1ลูกมันมีอยู่9ลูกนะครับก็ถือว่าแรงอยู่นะ แต่ว่าผมก็ไม่กล้าใช้อ่ะกลัวมันหมด เอาไว้ใช้แบบยามจำเป็นนะครับ ดอกไม้เหรอเนี่ย สีอะไร เดี๋ยวขอดูสีกันครับถ้าสีเขียวไม่อยากได้อ่ะอุ้ยสีฟ้าได้อยู่นะ สีฟ้าพอใช้ได้นะครับ สีฟ้าแต่สีม่วงจะดีหน่อยแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีสีอะไรบ้างอ่ะ <coughs> น่าจะมีหลายสีอยู่มั้ง ผมว่าข้างบนเนี่ยต้องมีอะไร ไม่มีได้ไง <coughs> ขึ้นนะครับขึ้นสูงแล้ว แถวนี้ไม่มีอะไรหรอ ปกติมันจะต้องมีถอกมีถ้ำมีอะไรไปนะครับ เดี๋ยวขอไปทางโน้นก่อน หาที่เหยียบหลบแบบ ตอนมานาจะหมดก่อน รู้สึกว่าจะไปไม่ถึงครับ จุบ ถึงแน่นอน <coughs> อย่าตกนะขอร้อง ขอร้องอย่าตกนะ ปืนก็ไม่ได้เอามาด้วย โอเค ขอขี่หน่อย โอเคเรียบร้อยครับ ดีมันก่อให้อยู่ ผมว่าถ้าเรามีแบบเจ็ตดากอนอะไรเงี้ยมันจะไวกว่านี้นะครับ แต่นี่มันแบบช้ามากเลย ผมก็ต้องไปช้าๆอย่างเงี้ย อุ้ยผมเจอไอ้ตัวนี้อีกแล้ว ตัวนี้ดีอยู่นะครับ เอาไปไว้พ่นไฟมันทำงานไฟเลเวล3นะ ถือว่าผ่านเลยแหละ อุ้ยเกือบตาย 15% ก็เอาครับ จับยากอยู่นะ เฮ้ยเมื่อกี้มันมีอีกตัวปะ ไม่น่าใช่นะ น่าจะมีตัวเดียวนี่ไงเลเวล3นะครับ ตัวนี้พ่นไฟได้ดีมาก เอาไปทำงานได้ดีเลยแหละว่าเอาไปใช้กับเตาหลอมนะครับตอนแรกผมคิดว่าเตาหลอมไฟฟ้ามันจะไม่ต้องใช้ไอ้พวกนี้นะครับก็ยังใช้อยู่ดีนะ แปลกว่ะ น่าจะใช้แบบไฟฟ้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ไง จุดไฟเลเวล3นะครับตัดไม้ได้ด้วย <coughs> ผมนึกว่ามันจะดีแบบไอ้เนี่ยโอ้โหที่ไหนได้ไม่ใช่ครับไม่เป็นอย่างที่คิด โซนนู้นอะไรอ่ะ อ๋อต้นไม้ใหญ่เหรอ ตรงนี้น่าจะเป็นรอบที่แล้วที่ว่าเรามาสู้กับไอ้นั่นอะตัวอะไรนะ ไอ้เจลากอนนะครับ โอ้แถบนู้นงามมากเลย แต่ไม่มีอะไรเลย แถวนี้น่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะมีโซนเนี้ย เดี๋ยวผมขอไปดูต้นไม้ใหญ่ได้ไหม ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับเขตนู้นตรงนู้นน่าจะเป็นเขตห่วงห้ามหรือเปล่าที่ว่าเรา ไปรอบที่แล้วอะ ใช่ไหม ขอลอยไปก่อนแล้วกันผมจะไปนู่นนะครับโอเคครับทุกคนก็ตรงนี้เนี่ยมันไปไม่ได้นะครับมันเป็นต้นไม้ใหญ่ก็จริงแต่ว่า ก็คือมันสุดตรงเนี้ย <laughs> ไอเราไอ้ผมก็นึกว่ามันจะไปได้นะครับตรงนี้ว่าจะไปสำรวจดูสักหน่อยโอ้กว่าจะมาถึงดูดิผมมาโคตรไกลเลยนะ คือไม่ใกล้นะครับตรงเนี้ยไกลอยู่นะ โอเคงั้นเรากลับกันนะครับผมจะกลับไป ทางเดิม ทางนู้น <coughs> ไปทางหิมะดู รอบนี้จะไปโซนหนาวแล้วไปหาที่พักพิงก่อนโอเคครับก็มาแล้วถึงแล้วกว่าจะมาถึง โคตรจะนานนะครับนี่แล้วก็มาเจอตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ เฮ้ยผมเคยจับแล้วนี่หว่าใช่ไหมตัวเนี้ย น่าจะเคยจับแล้วแหละ ขอยิงเป็น ปืนพกแล้วกัน พกอยู่ไหน ปืนพก อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ จับได้ปะเนี่ย 3% เอือ ไม่กลัวหรอกครับ 4% อุ้ยพ่นน้ำแข็ง ดูว่าผมจะจับตัวไหนได้มั่งไม่ได้เลย 3% เองเหรอ เฮ้ย 68ไม่เอาเปลืองครับ <coughs> เปลืองเกินไป สีแดงจับแทบไม่ได้เลยอ่ะดูดิ ต้องยิงเสริมอีกแล้วมั้งเนี่ยตัวนี้ เอาให้ได้หนึ่งนี่ไงเคยจับแล้ว <coughs> ขอจับอีกหนึ่งแล้วกัน ต้องพยายามจับเยอะครับเลเวลมันจะขึ้นไวเนาะ แต่ว่ามันก็จะจับยากไงแหละ โอ้โหพ่นไฟอีกโอ้โหแข็งซะด้วย ติดหนาวด้วย จับ 4% เองอ่ะมันน้อยจัง ข้าวสีแดงนะเนี่ย โอ้จับยากอยู่นะเนี่ย วันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยมั้งเนี่ย ปะ ขึ้นบนดีกว่าครับ ตอนนี้เน้นกล่องหากล่องไว้กัน ผมว่าผมต้องเข้าถ้ำอ่ะเอาจริงๆนะ เจอถ้ำต้องเข้าถ้ำแล้วอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อนักรบหน่วยอะไรเนี่ย นักรบหน่วยวิจัยแมวดีกว่า รอบนั้นไปเจอตำรวจ ไม่ยอมปล่อยเลยครับ อู้ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้สวยนะจริงๆ ผมไม่คิดว่ามันจะตันนะครับ สุดท้ายก็ตันซะงั้น งงเหมือนกัน ตันได้ไง ไอ้นี่ยิ่งมีน้อยอยู่ เอ้ย ปึ๊บ ฤดูแถบฤดูหนาวไม่ค่อยจะมีตัวแบบ จำเป็นนะครับ ผมคิดว่านะ ผมจับไปแต่ละตัวแบบ มันเหมือน เอาไปแล้วไม่ได้ทำอะไรอ่ะ มันไม่เหมือนเขตร้อนนะครับ เขตร้อนเอาไป เรายังเอาไปหลอมอะไรได้เนาะ ตัวนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาไอ้นี่ก่อน หาแท่นวาร์ปก่อน เดี๋ยวไปทางเดิมดีกว่า ทางนี้ค่อยมาสำรวจดีกว่าครับ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแต่ความหนาวเนี่ย ถ้าแบบมาสร้างบ้านอยู่ก็น่าจะโอเคอยู่ แต่ถ้าจะให้มาหาเนี่ยผมว่า ผมต้องการไอ้ สมุดนะครับ ผมต้องการสมุดมากเลยตอนนี้ ขาดอีก3แต้มนะ กล่องนึง เอ้ย ผมได้มาจากไหน เดี๋ยวก่อน ผมได้มายังไงครับ แต้มตัวนี้มายังไง เดี๋ยว มีบอกไหมว่าแต้มมันต้องได้มายังไงอะไร เอ้ย ผมจะตายเนี่ย พาวในทีมหิว ถ้าหิวต้องฆ่าแล้วล่ะ ถ้าหิวต้องฆ่าครับ เอาเนื้อกัน เฮ้ย เจอกล่อง ขอให้มีด้วยเถอะ ขอร้อง เฮ้ย มืดซะงั้น เอ้า ไม่มีซะงั้น อะไรเนี่ยไม้ เฮ้ย กล่องแดงด้วย ชุด โอ้ ชุดเกราะโลหะบริสุทธิ์คูณ2ครับ ไม่เกี่ยวกันเลย วันนี้ไปทำไมนู่น มันไม่มีเนื้อให้กินด้วย หิวแล้วเนี่ย นกผมอะ ต้องไปหา เอ้ย เฮ้ย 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 แมมมอสเว้ย แมมมอสสีฟ้าครับ เอ้ย สีนี่ ยังไม่เคยจับแน่นอน โอ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย แรงขนาดนั้นเลยเหรอ ฮัลโหล ตายทันที ผมจะจับ โอ้โห แล้วยิ่งหายากๆอยู่ โอ้ ไม่ได้จากไอ้นี่เลย โอ้ ตายเลยครับ อ๋อ ไม่น่าใช้ตัวนี้เลย ปัญหาอะไรเนี่ย <coughs> ยิ่งไม่มีตัวให้จับอยู่แถวนี้ โอ้ ตายเลย ไอ้ผมก็นึกว่ามันจะไม่ตาย ยิ่งหายากอยู่ ไอ้ตัวไหนที่แบบเราตั้งใจจะหาไม่ค่อยจะมีนะครับ ไม่มีเลยอะ อุ้ย ไข่อะไรอะ ไม่เอาหรอก เอ้ย นี่ไง นี่ไง นี่ วัมโบ วัมโบหิมะ ไหนดูเด้ ทำอะไรได้บ้าง นั่น 3% อย่าเฮ้ยได้หนึ่งแล้ว อวัยวะน้ำแข็งครับ2 1มาอึ๊บโอ้โหไม่มีเลย กล่องไม่มีเลยครับ ไหนดูดิ มันขึ้นมาจากไหนอีกแต้มหนึ่งอะ ผมยังงงอยู่เลยผมจับไอ้พวกนี้เปล่าวะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มันขึ้นมา1อะ โอ้โหเกือบตาย 5% เลย <coughs> หวังว่าจะได้นะ ใจเย็นไม่อยากได้หรอกพวกเองอะ ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ เกือบตาย ปัง ตายไปซะ <laughs> ตายซะงั้นว่าจะจับ <coughs> กุญแจทองคำ ปล่อยก่อน ผมว่าหาในหีบไม่มีว่ะต้องหาหีบในถ้ำหรือเปล่า อุ้ย ข้างล่างอะไรอ่ะ อ๋อ ข้างล่างไม่น่าจะเกี่ยว ไปดีกว่าไปทางอื่นดีกว่า <coughs> เฮ้ยนี่ไงถ้ำเจอแล้ว ใช่ไหม ไม่พลาดหรอกครับเนี่ยถ้ำแน่นอน โอ้โห ลองหาถ้ำเจอถ้ำจริงๆ <coughs> เข้าถ้ำดูครับ ไปเลย ทำอะไรไม่รู้อะแต่ขอแต้มเถอะจริงๆ ตอนนี้หาแต้ม ไปอัพอยู่ อุ้ยอันนี้น่าขุดนะ <coughs> ขอขุดสักหน่อยแล้วกันโอเคก็ได้มา2ก้อนแล้วแล้วก็มีตัวปัญหามา จะจับเราอีก ผมจับมันดีไหมไอ้พวกเนี้ย นี่ไง <coughs> มาเด 2% ก็เอาครับ มาเด 3% จะจับไปไว้เป็นสมุน นี่ นี่นี่ โหดๆเนี่ยชอบ โอ้ 3% เองจับยากว่ะ จับยากว่ะ ปัง ปัง จับอย่างเดียวได้ไม่ได้ไม่รู้ ใช้เลเจนดีไหมเนี่ย รู้สึกจะโมโหแล้วนะ อึ๊บ มานี่ต้องเจอเลเจนนารีครับ ก็ยังไม่ได้เว้ยเฮ้ย อุ้ยใจเย็น ขอจับก่อนต้องได้สักตัวเหรอวะ เอาดีต้องได้สักตัวละ มันต้องได้สักตัวแล้ว ไม่ได้สักตัวเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ มันต้องได้มันต้องได้ มันต้องได้ มันต้องได้ โอ้โหเปลืองเปล่าๆเลย มีประโยชน์เลย โอ้โห ไม่ได้สักตัว ไม่ขึ้นเลยอ่ะ เอาอัน4เลเจนเนี่ยผมจะเอาตัวหนึ่งให้ได้เนี่ย <coughs> มันจะไม่ได้เลยเหรอ โอ้โหนี่ก็ยังไม่ได้อีก โหดเกิน ไม่ได้ก็ไม่เอาแม่มันแหละ <laughs> ไม่ไหวเว้ย ฆ่าทิ้งซะ ผมไม่ไหวแล้ว เปลืองเปล่าๆอ่ะ จะเอาสักตัวไม่ให้จริงๆอ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เอา อย่ามาเล่นกับพี่ ไม่ได้ก็ไม่เอาเว้ย อุ้ยแร่เยอะว่ะตรงเนี้ยผมขุดเอาดีกว่าเมื่อกี้ได้มา200กว่าแล้ว <coughs> แร่เศษพาวเดียมเนี่ยใช้เยอะนะจำเป็นมากนะ ถ้าเกิด <coughs> แบบไอ้นี่ไปนานๆนะ จะไปทำที่จับนี่ต้องใช้เยอะพอสมควรเลยล่ะ100ผมเห็นก้อนหนึ่งอยู่เนี่ยผมทุบยังไม่เสร็จเลย มันมากวนก่อน เฮ้ยกล่องเหรออ๋อไม่ใช่เฮ้ยตรงนี้แข็งปะเนี่ย ต้องแข็งดิ จริงๆถ้าเข้าถ้ำอย่างเงี้ยผมว่าผมแนะนำเลยนะครับ เอาหมามาครับมันจะวิ่งไวใช่ไหม แต่ถ้าเป็นนกมันบินอ่ะมันบินมันก็ ไวอยู่แต่ว่ามัน ช้าเป็นบางที่เนี่ยมันต้องมาลงครับ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ขอจับก่อนแล้วกันไม่เคยเห็น 5% ก็เอา อุ้ยตัวนี้ดีนะเนี่ยอุ้ย เลเวล50เลยเหรอ โหดเกินไหนวะ <coughs> โหดเกินจ้า มาได้ใช้งานแล้วเจ็ตลากอนเนี่ย มาลองดูดิ แรงเหมือนตอนนั้นไหม อู้แต่ว่ามันถึกนะไอเนี่ยดูดิ นี่ขนาดแบบ โดนไอ้นี่เข้าไปอ่ะ ไอตัวเนี้ยดีนะครับจริงๆมันเป็นบอสนะไอตัวเนี้ย ที่ผมจับมาได้รอบหนึ่ง อ้าวแล้วมันทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหที่ยิงผมนี่ขี้แตกขี้แตนโอ้ตายแล้วแหละถ้าอย่างนั้นนะ พอ ต้องใช้สี Legendary แล้วมั้งเนี่ย จับยากครับแต่ว่าทำงานดีนะไอตัวเนี้ย หมดแล้วไอ้4 legend ผมเนี่ย โอ้เมื่อกี้เหมือนจะได้ก็ยังไม่ได้อีก ลูกนี้ฆ่าทิ้งดีกว่าเนี่ย เลือดเหลือกระต้อยหนึ่งยังจะจับยากอีก โอ้โหหมดจริงๆ <coughs> ไม่ได้ด้วย บอกเลยครับ ที่สีแดงจับได้ <coughs> ไม่ได้ครับดูแล้ว ฆ่าทิ้งเลย ไม่มีประโยชน์ <laughs> เปลืองที่จับเปล่าๆโอ้ยอยากได้แร่เนี้ยขอขุดหน่อยได้ไหมอ่ะจริงๆมันไม่ค่อยหนักนะครับ <coughs> โอเคได้มาอีก2ก้อนนะครับ เอ๊ะแล้วผมจะไปทางไหนวะเนี่ย นี่ไงหีบสมบัติเจอแล้ว <coughs> หวังว่าจะมีนะขอร้องขอร้องเถอะ โอ้โหชื่อพิมพ์เขียว รอบนั้นผมไปได้ที่ไหนวะทำไมมันได้ไอ้สมุดอะ ขออีก2เล่มเอง จริงๆมันหายากอะแต่ว่าก็อยากได้นะครับ เนาะมีทางนู้นอีกใช่ไหม เอ้ยนี่ไงเจอหีบอีกแล้ว เจอหีบอีกหนึ่งหีบ ตับ ไม่ได้เลย ไม่มีอะไรแล้ว กลับทางเดิม กลับทางเดิมเลย เอ้ยตายแล้วเนี่ยทางเดิม ใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่อ่ะ นี่แหละคือทางเดิม โหทำมาซะ4ทางเลย ไปทางซ้ายแล้วกันทางเนี้ย <coughs> ผมคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นทางออก ทางซ้ายนี่เป็นทางอ๋อนี่ไงทางเข้า เจอแล้ว รอบที่แล้ว ผมไปทางนี้ใช่ไหม งั้นต้องไปทางขวา ทางขวาเป็นกล่องใช่ไหมใช่หรอ ลืมไปหมดแล้ว เอาจริงเข้าถ้ำเนี่ย มันน่าจะมีแบบ อะไรปักไว้ได้เนาะแต่น่าจะมีนะผมว่า น่าจะเอาอะไรทิ้งไว้เป็นทางเข้าอะไรเงี้ย เออว่ะผมก็ลืมคิดว่ะ เราน่าจะเอาอะไรทิ้งแบบ ไว้หน่อยว่าเราไปมาแล้วทางนี้อะไรเงี้ย อันนั้นไงทางเดิมด้วย ทางเนี่ยทางเดิมเลยครับ ตรงนี้มันเป็นทางตันแล้วก็ ทางนี้มันจะเป็น อะไรนะเมื่อกี้ เอ้ยไม่ใช่นี่ คนละทาง <coughs> อุ้ยนี่ไงเจอแล้วทางออก มันต้องมี ของมันต้องมีครับ นี่แหละทางที่เรายังไม่เคยมา นี่คือทางออกจริงๆมันจะมีบอสนะตรงเนี้ย อุ้ยเจอหีบอุ้ยดีใจ ฮึบ ผลไม้ โอ้โหไม่ได้เลย อุ้ยสีม่วงว่ะเอาเรื่องละได้สีม่วงครับเป็นของไฟ เป็นของไฟใส่คิงดีไหมใส่คิงดีว่ะ สีม่วงเอาเรื่องอยู่นะ ออกแหละ <laughs> ไม่มีทางไปอ่ะ เหนื่อยใจเลยครับ โอ้โหแล้วมาขึ้นตรงไหนวะเนี่ยทางเดิมเหรอ มันเป็นบอสนะตรงเนี้ยแต่ผมหามันไม่เจอ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <coughs> เกมทำไมมันต้องทำมาให้แบบซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย นี่ผมเป็นแท่นละลงแท่นก็ได้วะ วาร์ปกลับบ้านดีกว่าครับ สรุปคลิปนี้ไม่ได้อะไรเลย จริงๆไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือแล้ว ปกติมันต้องได้มั่งนะ โอเคก็ <coughs> สรุปก็ไม่ได้เลย ได้มาแต้มเดียวนะครับไม่รู้ว่าได้มายังไงด้วย งงมากเลย ไม่รู้ว่าผมได้มายังไงด้วยแต้มนั้นนะ ได้มาแบบแปลกๆนะครับ เอาตัวนี้ออกเอาไฟใส่ครับ โอ้โหยาก็ยังไม่เสร็จผมอยากได้เค้กอะตอนเนี้ยจริงๆ เค้กตัวเนี้ยผมว่าจะเอาไปผสมพันธุ์นะครับ เค้กเราขาดเนาะ ยังขาดเยอะเลย ไข่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีก2 นาทีตัวนี้เป็นไข่ใบใหญ่นะครับใบใหญ่มาก ได้มาจากคลิปที่แล้วก็ เดี๋ยวขอนอนก่อน ค่อยว่ากัน <coughs> นอนตื่นมาเนี่ยมันต้องเสร็จแล้วนะถ้าแบบเอาตามความเป็นจริงนะครับ มันต้องเสร็จแล้วนี่ผมได้เครื่องยิงจรวดมา ไหนวะตัวไหนวะ ตัวไหนวะ ตัวนี้ นี่ บอสตัวนี้เลยครับ เฮ้ยตัวนี้ได้48แล้วครับแป๊บเดียวไปฟาร์มเมื่อกี้ ไม่ใช่1 2นี่มาเลยชึบ ขี่ อึบ <coughs> โหตัวใหญ่อยู่นะ ขีปนาวุธ ปัง อุ้ย อุ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย โอ้โห ยิงได้นานด้วย แล้วล็อกเป้าด้วยปัญหามัน อุ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาครับ มีฟ้าผ่าด้วย นี่ มีคลื่นไฟ แต่ว่ากว่าจะไอ้นี่ได้ก็นานอยู่นะ เนี่ย เห็นปะ กว่าจะไอ้ คูณดาวใหม่ก็นานอยู่นะเนี่ย มีขี่เจ็ตมากกว่า นี่ ขี่ไม่ได้ น่าเสียดาย ไหนดูดิ โอ้ โหลดไม่นานนะ เอาจริง ต้องเก็บมันไว้ครับ มันจะได้โหลด <coughs> ตอนนี้ตัวผสมพันธุ์ผมมัน หายไปไหนวะเนี่ย มันขาดเค้ก มันน่าจะใช้เค้กตัวนั้นแหละ เฮ้ย ผมลืมไข่ จะเสร็จแล้ว รออีกหน่อยครับ อันนี้เครื่องทำความร้อนนะครับ ลองดู ไฟฟ้าไม่พอ คืออะไร ไฟฟ้าไม่พอ เหนื่อยจัง อยากจะลุ้นไข่แล้วเนี่ย ไม่รู้ได้ตัวอะไร ใส่ไข่ดิ อ้าว ทำไม อ๋อ เสร็จแล้ว <coughs> เมื่อกี้มันบอกว่ายังไม่เสร็จ โอเค โอ้ ได้ตัวนี้ เป็นตัวพ่นไฟแหละ ดีอยู่นะ พ่นไฟเลเวล3นะ ไปตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยไม่รู้ตัวอะไรเนี่ย ทำงานได้ก็ไม่ค่อยดี โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ